สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับ แฟนหมอลำ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกทุกท่านนะครับ คนเราเนาะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ โลกมนุษย์เรานี่มันมีคนสองแบบจริงๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนดีทำดีให้ตายแค่ไหนนะครับ มันก็มีทั้งคนรักและคนเกลียดเราอยู่ดีเนาะ เอฟ ซี ทุกท่าน ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนชั่วแสนชั่วยังไงก็ตามนะครับ มันก็ยังมีคนทั้งคนรักและคนเกลียดเราอยู่ดีเช่นกันเนาะ จริงๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน มันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ มันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริงเลยเนาะ เอฟ ซี ทุกท่าน โลกมันเป็นของมันอย่างนี้จริงๆนะครับ มันเป็นธรรมชาติเนาะ นี่เลยนะครับ เอฟ ซี ผมไปเจอเพจนี้ครับ เพจบ้านฮักนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ โดยมีข้อความที่โพสต์ว่าใครจะพูดเรื่องไม่จริง เรื่องไม่ดีอะไรยังไงก็ตาม เทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านรู้ท่านเห็นทุกอย่าง เดินหน้าทำดีต่อไป ความดีที่ทำและเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างนะครับ ยิ่งเห็นโดนทำร้ายโดนกระทำมากเท่าไหร่ ยิ่งรักผู้ชายคนนี้เพิ่มมากๆขึ้น บ้านฮักนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ขอเป็นหนึ่งกำลังใจที่จะคอยสนับสนุนและเคียงข้างบอสบิ๊กตลอดไปครับ นะครับ เอฟ ซี นี่ก็คือกลุ่มคนเนาะ กลุ่มที่เขารวมตัวกัน คนที่รักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน เป็น เอฟ ซี เนาะ เป็นกลุ่ม เอฟ ซี ที่ติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มานานนะครับ เขารู้ความเคลื่อนไหวต่างๆของบอสบิ๊กทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าบอสบิ๊กจะทำอะไรก็ตามเนาะ เอฟ ซี เหล่านี้เขาก็จะคอยดูนะครับ กิจกรรมที่บอสบิ๊กทำ แล้วก็จะคอยให้กำลังใจคอยปกป้องนะครับ ให้กำลังใจเสมอ แต่ว่ามันก็มี เอฟ ซี บางคนเนาะที่ไม่ชอบเขานะครับ แต่ก็เสรอที่เขาไปคอมเมนต์ในช่องของกลุ่มคนรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ ก็เลยโดนทัวร์ถล่มยับเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เข้าไปผิดที่ผิดทางนะครับ หากไม่ชอบเขาก็อย่าได้เข้าไปดูเขาเนาะ อย่าได้เข้าไปคอมเมนต์อะไรก็ตามนะครับ แสดงความเห็นที่ไม่ดีอะไรออกมาเนาะ ไม่ชอบก็อย่าดูเขา อย่าเข้าไปดูเขานะครับ มันก็ควรจะจบที่ตนเองเนาะนะครับ จบที่ตนเองดีที่สุดนะครับ ไม่ชอบก็อย่าไปดูเขานะครับ ผมไม่รู้นะว่า เอฟ ซี ท่านนี้จะเกลียดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาทำไมกันนะครับ โดยมีการคอมเมนต์ว่าเริ่มชังผู้ชายตอแหลนะครับ คุณรู้ได้อย่างไรว่าเขาผู้ชายคนนี้เป็นคนตอแหล แล้วคุณรู้ได้อย่างไรว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาพูดความจริงนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ซึ่งตัวของคุณเองก็ไม่ได้อยู่ร่วมกันกับเขาตลอดเวลาเสียเมื่อไหร่ล่ะ ใช่ไหม คุณรู้ได้ยังไงว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาพูดความจริง นะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นเลยนะครับ ที่ผมสัมผัสได้ นี้มันคือความจริงเนาะ ความจริงที่ผมรู้ก็คือนางเอกหมอลำนะครับ เขาได้กระทำความผิดอย่างมหันต์เลยนะครับ คือการนอกใจสามีเนาะ อันนี้ถือว่า เป็นความผิดอย่างมหันต์เลยนะครับ เป็นความผิดที่เห็นเป็นรูปธรรม และมันก็คือความจริงนะครับ เอฟ ซี หากเป็นสมัยก่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คงถูกบั่นคอแน่นอนนะครับ ทั้งหญิงและชายชู้นะครับ คอหลุดออกจากบ่าแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นสมัยโบราณเนาะ ถ้าหากถามผมว่าผมได้เกลียดชังเขาไหม เปล่าเลย ผมไม่ได้เกลียดชังอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นชีวิตของเขา มันเป็นสิทธิ์ของเธอนะครับ มันเป็นชีวิตของเธอ สิทธิ์ของเธอที่จะทำอะไรก็ได้นะครับ เพราะเธอคือเจ้าของชีวิตเนาะ การที่ จะเกลียดใครก็ตามนะครับ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตเราเลยนะ ไม่จำเป็นต้องไปเกลียดใครทั้งสิ้นนะครับ ใครจะดีจะชั่วมันก็คือชีวิตของเขานะครับ มันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรา ทั้งสิ้นนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ชีวิตใครก็ชีวิตมันเนาะ แต่เราจะชอบใครจะเชียร์ใครนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของเรานะครับ เอฟ ซี แต่ปัญหาใดๆก็ตามนะครับ ที่เธอได้ก่อไว้หรือว่าเธอได้ทำไว้นะครับ ตัวเธอนั่นแหละครับ ตัวของเธอเองนั่นแหละ จะเป็นผู้ที่ได้รับผล ของการกระทำนั้นๆนะครับ สาเหตุของการหย่าร้างกันก็มาจากจุดนี้นะครับ มาจากสาเหตุนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเธอจะยอมรับความจริงหรือไม่ยอมรับความจริงก็ช่างนะครับ แต่ว่าผลแห่งกรรมนี้เธอหลีกหนีไม่พ้น นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน เธอหลีกหนีไม่พ้นแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าเธอจะพ่นน้ำลายอะไรออกมาก็ตามนะครับ ที่เธอพ่นออกมาจากปากของเธอนะครับ แต่ถ้ามันไปขัดแย้งกับความเป็นจริง ตัวของเธอนั่นแหละครับ ตัวของเธอเองก็จะเสื่อมลง นะครับ เสื่อมลงเพราะว่ามันขัด กับความเป็นจริงกับสิ่งที่สังคมเขาเห็นนะครับ เพราะมันพูดอะไรออกมามันก็หนีไม่พ้นตนเองนะครับ คือมันเข้าตัวเองหมดอะ เรียกง่ายๆก็คือขว้างงูไม่พ้นคอนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน แต่ไม่ใช่ว่าเธอไม่มีความดีนะครับ ความดีของนางเอกหมอลำคนนี้ก็ยังมีอีกมากมายนะครับ มีเยอะแยะนะความดีของเธอ ไม่ใช่ว่าเธอไม่มีความดีหลงเหลือนะครับ ความดีของคนความดีของเธอ นะมันมีทั้งดีและไม่ดีในตัวตนของตนเองนะครับ หากว่านะหยุดพูดแซะกันไปมานะครับผมว่านะมันจะเกิดประโยชน์ อย่างมากเลยนะครับ กับบุคคลทั้งสองเนาะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นที่เราจะไปสาวไส้ให้กากินกันทำไมนะครับ แต่ว่ามันก็สุดแท้แต่ตัวของเธอเองนะครับว่าจะคิดได้หรือเปล่าเนาะนะครับ ทุกคนมันไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน หากว่าเรามีใจที่มี ความอภัยแก่กันและกันนะครับผมว่ามันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด เนาะ อดีตคู่รักนะครับ ต่างคนต่างไปต่างทำงานกันนะครับตามหน้าที่ของตนเองเนาะไปอยู่กับ เอฟ ซี ของตนเองนะครับผมว่านะดีที่สุดเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คนนี้นะครับผมดูแล้วเขาเป็นผู้ชายที่มีความอ่อนโยนนะครับอบอุ่นเนาะเวลาที่เขาอยู่กับลูกนะครับ เขาจะดูแล เลี้ยงดูลูกของเขาอย่างดีเลยนะเขาปรนนิบัติลูกของเขาอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ตามที่ผมได้เห็นมาเนาะ และได้ติดตามเขามานะครับผู้ชายคนนี้ มีดีในตัวนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้เขาเป็นคนฉลาดนะเป็นเด็กหนุ่มที่มีความคิดความอ่านนี่ เกินวัยของเขานะครับฉลาดหลักแหลม ถึงแม้ว่าอายุของเขาจะน้อยแต่ความคิดความอ่านมุมมองทัศนคติของเขานี่ฉลาดเกินตัวนะครับ เรียกได้ว่าเก่งจริงๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ใดๆก็ตามนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน รักใครเชียร์ใคร ก็รักใครรักมันเนาะ จะชอบใคร ไม่ชอบใครก็สุดแท้แต่ นะครับ หากเราไม่ชอบเขาเราก็อย่าไปคอมเมนต์ ทำให้เขาเกิดความเสียหายนะครับ เรารักใครชื่นชอบใครเราก็เข้าไปดูไปชมคนนั้นนะครับเป็นสิทธิ์ของเราเนาะ หากเราไม่ชอบเขาก็อย่าไป คอมเมนต์ด่าทอเขาทำให้เขาเกิดความเสียหายขึ้นมาได้ เดี๋ยวตัวเราเองนี่แหละจะเดือดร้อน <laughs> จบที่เราไม่ชอบก็อย่าเข้าไปดูเขานะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน